สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จีสารดายังเศรษฐพัฒน์กับรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญถึง สี่ ท่านมาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ และพวกเขาทั้ง สี่ นะคะ มาจากยุ้งข้าว RECORD ค่ะ และเขานะคะ ถ้าใครได้ยินชื่อนี้จะต้องรู้เลยว่ามาจากเวทีไมค์ทองคำและไมค์ทองคำเวทีนี้คือซีซั่นสี่ค่ะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยว่าเป็นใครกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์โชติวุฒินันท์ค่ะ ศิลปินจากยุ้งข้าว RECORD ค่ะ
ค่ะ
กุ้งจุฑาภรณ์ช่างวาดค่ะศิลปินจากยุ้งข้าว RECORD ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นชนิสราเพชรคงนะคะ จากยุ้งข้าว RECORD ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำกนกวรรณวันทวงศ์นะคะ ศิลปินจากยุ้งข้าว RECORD ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าทั้งสี่สาวได้เซ็นสัญญากันแล้วเรียบร้อย
นี่
ค่ะ
ใช่
มีผลงานได้ปล่อยซิงเกิลแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่จี้ได้ข่าวมานะว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยปล่อยซิงเกิลแล้วมีคนติดตามดูใน YouTube เยอะมาก ถูกไหมเพราะวันนี้ก็แอบไปดูมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนร้องเพลงเพราะมาก
โอ้โห
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไหนแบบเพลงชื่ออะไรกันบ้างของแต่ละคน
ก็เพลงของหนูก่อนนะคะ เพลงที่มีชื่อว่าเพลงต้องฮักให้สุดใจค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงคนแบบมีชีวิตแบบเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แล้วพอเมื่อเขาได้พบกับความรักอะค่ะ เขาก็อยากให้ความรักครั้งนี้ของเขาเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็อยู่กับเขาไปนานๆจนเป็นที่มาของชื่อเพลงที่มีชื่อว่าเพลงต้องฮักให้สุดใจค่ะ
เดี๋ยวนะจี้จะบอกก่อนว่าเดี๋ยวฟังเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมว่าเสียงของแต่ละคนในการร้องสดนะคะที่ต้องขอย้ำว่าร้องสดว่าจะเป็นยังไงกันบ้างมาต่อไปค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับเพลงแรกในชีวิตของน้องกุ้งนะคะชื่อเพลงว่ารักปลอมไม่หวังแต่งค่ะเธอรักปลอมไม่หวังแต่งแล้วเที่ยวแบ่งความรักให้ใครต่อใคร
ค่ะ
ของของหนูนะคะ ก็จะชื่อว่าขอสาปให้คิดถึงค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
ใช่
ซึ่งเป็นผลงานเพลงเร็วนะคะเป็นเป็นเพลงเร็วก็ในสี่คนเนี่ยมีหนูคนเดียวเนี่ยที่ร้องเพลงเร็ว
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าตลอดเวลาที่ประกวดหนูจะใช้เพลงเร็วประกวดตลอดไงพี่ก็เนื้อหาของเพลงนะคะ
อ๋อ
ก็คือจะประมาณว่านอยแฟนนะคะ
ค่ะ
เออ
ต้องเต้นนะต้องเต้น
อะไรนะคะ
อ่ะเต้นนิดนึงเต้นนิดนึง
โอเคหนึ่งสองสามขอสาปให้เธอคิดถึงนาทีหนึ่งหนึ่งและให้คิดถึงแต่ฉัน ขอสาปให้เธอทรมานเพราะคิดถึงกันแบบว่าจะเป็นจะตายว่าหลวงปู่ทวดเสกเธอให้ปวดใจเพียงเพียงให้เธอรู้คิดคิดถึงเป็นอย่างไรมันเจ็บแค่ไหนมันร้ายแค่ไหนยามถูกใครไม่แคร์ใจกัน
โอ้
ค่ะของน้ำชื่อเพลงว่าเพ้อค่ะ
ค่ะ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงช้าๆหวานๆค่ะ
อื
เพราะว่าน้ำประกวดแต่ละรอบน้ำก็ใช้เพลง
ม
หวานๆช้าๆเหมือนกันค่ะเพลงนี้ก็ตรงกับเสียงแล้วก็ตรงกับสไตล์ของเราค่ะ
อืมค่ะ
หลับ หรือยังถ้ายังไม่ หลับ หยิบโทรศัพท์อ่านข้อความน้องบ้างได้ไหม ส่งว่าคิดถึง คิดถึงจนแทบขาดใจ เคยอ่านข้อความหรือไม่ หรือปล่อยไปกับสายลมลวง
โอ้ยคำว่าสายนี่แบบอยากจะไหลไปตามเลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงชื่อเพลงเพ้อเนอะเพราะเราฟังเราก็แบบหลับตาแล้วอยากจะเพ้อไปตามเนื้อเพลงเลยผ่านการประกวดแล้วก็แบบสู้ฝันกันมาตลอด
ค่ะ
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 อยากให้แบบฝากความฝันที่เราทำในวันเนี้ยที่มันสำเร็จแล้วฝากบอกคุณผู้ชมทีว่าใครที่มีความฝันต้องก้าวต้องเดินยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเขาค่ะ
ค่ะ
เริ่มที่หนูก่อนนะคะก็
อ่ะ เอาเลยก็คือ
ใครนะคะที่มีความฝันอยากจะประกวดร้องเพลงหรืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในชีวิตขออย่างเดียวค่ะคืออย่าล้มเลิกความฝันหรือความตั้งใจนั้นค่ะค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวกุ้งเองนะคะก็ก็คืออยากจะบอกทุกๆคนว่าแค่คุณมีความเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองไม่ว่าเราอยากจะเป็นอะไรก็ตามแค่เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของเรา
ก็สำหรับหนูนะคะเอาถ้าเปรียบกับตัวเองเลยนะพี่ก็คือต้องรู้จักพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ ทำสิ่งถ้าเราฝันว่าเราอยากจะไปยืนจุดจุดเนี้ยเราก็ต้องทำสิ่งนั้นอ่ะให้ได้
อ่าน้ำเองก็ อ่าอยากจะให้ทุกคนอ่ะใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็อยากจะให้ใช้ชีวิตเนี่ยให้มีประโยชน์ที่สุด
สาวเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และนี่แหละค่ะคือรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยกับสี่สาวยุ้งข้าว RECORD ค่ะ วันนี้นะคะเราขอลารายการไปด้วยบทเสียงเพราะๆจากน้องคนนี้เลย ชื่อเพลงว่า
ต้องฮักให้สุดใจค่ะต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้